หนูนะอภาริยะเนอัญชะเจตสีพะนะเสตตาโออาณีอาตองหนอขนาดเสียงเสียงยามแม้คล้ายดิใบคถียานี้สิดาละยานิโอละกาดากระโปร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 เฮ็ดเอาบ่าวดูเลยพวกเนี่ยอ้วยไอ้ที่มาตาจะใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ดิดูดูก็ตาอ้วยทันลูกเยจะแคยาชากี่หลบครับกู ไร่นั้นอยู่ครับน้องใหญ่นี่เอาจ๋าตัวนั้นเลยใส่งอไม่อยู่โอ๋ไข่กินหนูได้จ๋าตัวนั้นตรงนี้อยู่ดาเออจะกินได้นะอาเยลอโอ๋ไข่อืมท่อนั้นฮะทําท้องเหรอเว้ยนะท่อได้ทานอ๋อเกินน้อตายกับที่หม้อน่ะตะกินไข่จะกุโกดีเมินโอละกาไอ้ไข่จะยาเลยลบากไข่จะเกไข่จะจ๋าไว้ละเทครอก mẹ má má cho nó cho nó mẹ má má dễ kể nó mẹ nó tàu mẹ má đua mẹ má má khứa mẹ lật tàu tàu lô mà xí là bạt tay bạt nhá khờ thì cái đó chào hai chế đó ú cái là nó phát là này cái lò đá khờ na gì xí là chỗ ta mẹ phở lì gì nó phở ô nó lì gì phở xí ra gì nó quên mà mà cua น้อยอพมดูอพดสิยอเวยอเยอะก็ดาสิน้องเพื่อยมาสิน้องเพื่อนก็จะไปก็จะไปเว้ยก็ไปลาเทคลอนั่มันมาส้นน้องฉันวัยนี้คือกลบบ้าบุเออแต่น้องดีย้ตน้อง้าเออยี่บานนี้เยอะยี่บานี้เยอะกเคลือบาดูแลคลบแม่บ้าฉันหยถ้า่อละใครจงอลกที่มานันนลยที่เด็ลอยมาเนี่ยดีเกคลบาดูยใส่ไว้บ่าลูกลาเทบอุบงไว้ยชบไพี่ยบงบาเออน้อยถ้าน้ดี ลีอมาลีิศอย่าลูกาพึงเออนลไอปะหลิศไอเกก็เออเนาะบาเอเนาะยากก็เลยกรามามานังเขนาซื้อนังเขมามานลูโอ้มามากาโอมามาอะมงโอมามาอะบลีโอฮันนาสิน้อพลอยอาพูดดิพูดีลีดิ นอยยางนี่ยนั่งเคลอนั่งเคฉันนั่งแม่ก้าม่เอคลอเคลอมาถ่ายยี่ไม่ดูมาทถชี้เน้อนอเคลออุนน้มามาคึ่งคึ่งนนนั่นละละลู่น้อละตัวละตัวน้ม่ตตกรากุดอ๋อได้ไม่นานนั่นละที่อก็โอเดยพนักกาด้เลยได้เทพนัาอุนน้องเคเชนนั่งเนาะอย่าูอื အနရရဲခန်းဆောင်ကလုမားလေသန်းကောင်းလည်းတော့ချွတ်မရကဗမာကြီးဝါခရရဲနိယာမစ်တဲ့အထဲကတော့ဝါတော့ဝါဆိုင်တယ်ဟိုဟိုဝါဝါရာမန်ရောတကိပူတလီဒီရေဟောလူရားချေဟောရေကေတီဟောရေကေတီနိအီမိထောဒါနမပါလေ။အိုလီတကောင်းတော့မိထောဒါတော့ဟောမလုံစီကယိုမိထောပိစုတဲ့ထောင်းတော့ချူမိစုတော့မထောမနေရူဘာစီပိုက်ပါပြ โอเยกที่โอเยกทีไปเลยโอเยกที่ดเอ่อยู่นกนถนปไนเดทดีกโอเคเขโอลองลยแกน้ออหวางลองอย่านี้ดจันพอยเก๊เดียเดยวเกเดเดีที่จะลงจลงจลูกบาดทัพี่มอบาทเพื่อนนั่นเดยใพี่มอนองไวพี่มอนั่นลงเนยน้บ้าเลยนั่นมันดียางวามาดบุจะเป็นน้องดูเออสามเปจกปิเจกัมึงนายาไม่อางนี่มอนี่ ได้บ่อืมน้อหลีถอมมาหากันแล้วโอ้อาประดิจะแค่เปิ๊ดที่ยานี้งําแล้วบ่ได้แม้มึงล้าก็ซี้ดิอาน้อถ่ายเด้อก็ได้เกอภูเด้อปูลิอปูนดาเบ้อเด้ว่าสิที่แท้กันออกเป็ดฉะเป็ดจํากูดิฝันเด้อก็มอจิฝันบ่มออําเด้อตีนยอมตายจักครั้งดาน้อน้อกูเป็ดจ่ายมื้อคัวอย่าแม้ อม่าได้ยาเตเหรือได้มาสิ่งพอรโอมาได้มาที่สิเรลเสพรสาไม่ช่มาแล้วนองเยสิที่ผู้ข้ากับกูพิชัยพิชัยสิเต็มสาจผู้ข้าอย่างอมท่าได้ยาเต้เจ้าคลับยาเลยมีมั่งปรลกใท่อเดินฝนาอเอว้บาสิยพี่สอว้บาสเนี่ยอนละกานอนนองก็เป็นบาพร้อมปะไยคุยละกาเย่เผาเย่พองเย่เผาหลานในอะบาพร้อมเอาว้บาสิ่ยาไว้บาเกาะเฮอร์คีโอเดอนาอบาพร้อมโอ้ยาเลยนอนท้าราคาละเท่าฮะ ยถาลราลาไปเะาสงี้ยานี่ยราเไปเน้องนาะยะตัวลามโคยอ๋อได้หาั่อย่านบิดอยู่อยุสี่นิโอป่าโอ่ะเอรจักไปโอ้ยโอ้จไม่ใส่ที่ไเกิไม่ได้ต่างยาติเราที่เราก็จคนไหนน้องเป็นต่อผ่าดูคนไหนตายเนี่ยเด็กเยเกี่ยวลูกพ่อหลาเยะเกีโอ้ขาใส่ เดีพอวก็ตาไหเด็กคนหล่อไม่ไม่ตองดูด้าเอาไม่จะขูก็เด็สุพยาบะทาจะขู่แม่ขามาซี่เนาะเอาไม่ก็มึงน้าเลยนะไม่สีเนาะขาสู้เสี๋้วนลองแก้จ้างแดาแกไม่มาไม่ิโอ้แม่เพลอดเสียน้อยนี่แม่คนเด็กเราก็กเ็นน้องเดียเออมันยู่พยซียู่พยสิเดียเนาอดีอันนี้เดี๋ยากูยาเียาบาลเยขาดา